อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ว่าจะมากินข้าวแลงวันนี้ไม่ได้ไปที่สวน
<laughs> อ๋อ
อยู่ที่บ้านวันนี้
คืออย่างก็บอกนะแต่ว่าคือถึงแฟนแฟนครับอ่าที่เสนอมาเขามีแกงนอนอฝนตก นอแมนพอดี เออ วันนี้ก็ไว้กะจะแกงนอคือแฟนครับที่เสนอมาคือได้พอได้ก้อยกันแล้วก็มาจิ้มด้วยกันนะครับแกงแกงล้วงแกงนอล้วงนี่นะครับ
หน่อไผ่หวานนะครับท่านผู้ชม
อ่านอไผ่หวาน
เป็นหน้าตายังไงครับ
เออเดี๋ยวเขาไปเด็ดไปฮักด้วยกันเลยเนาะ
ไปเลยครับ
ครับผม
ไม่ไกลครับตรงนี้เอง
<laughs> ตรงนี้เองครับเออ นี่ครับนี่ครับ นอเออ
อ๋อ
นี่ครับอันนี้
หน่อก็ไม่ใหญ่
นอวัน นอใบใหญ่
เป็นขนาดเล็กประมาณนี้แต่ก็แกงได้
อ่า ได้กับฟังเสียงอ่ะ
อ๋อนี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า นี่ครับ นี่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 ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
อืม โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราหักไปหมดเลยนะครับ
อะไรครับ เออครับไปหมดเลย
วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะครับพ่อมีอะไรบ้างครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
เออวันนี้ก็ไม่มีอย่างนักครับนออันนี้คือวัตถุดิบหลักอันนี้คือนอเขาจะแกงนอ
ที่เราหักมาเมื่อกี้เนาะ
อ่าเขาจะแกงนอก็มีนอนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงมันนะอันนี้ก็พริกเกลือหอมห้า นะครับมันก็จะมีน้ำปูแพทสักหน่อย เพื่อความอร่อยแต่ว่าเออวันนี้เขาแกงล้วงก็มีบะแกงใส่ปลาจีแกงหยังนะครับผักก็จะมีอันนี้ผักแข
ใบแคนะครับ
ใบแข อันนี้ก็ใบยานาง
ใบย่านางนะครับตรงนี้
ใบยานางอันนี้สำคัญ เพื่อจะลดสารพิษล้างสารพิษแต่นี่เขาคั่นมานี่ละ
อ๋อใบย่านางนี่คือไม่ได้ใช้เป็นใบนะครับคั้นมาเป็นน้ำ
อ่า เออบัตรใช้เป็นใบนะ คั่นมันเป็นน้ำเพื่อลดสารพิษในนี่มันจะมีกรดยูริกอยู่อย่างอยู่
อืม
อ่าคือลดสารพิษ
ของหน่อ
ของนออ่ากินแล้วบาดเจ็บบาปวดนะ
ครับ
อ่าทีนี้เป็นลดสารพิษ อันนี้ก็ ผักละอ่าผักละ
ชะอมนะครับ
นี่ขาดมาได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อโอเคครับงั้นก็
เออ
เครื่องปรุงกับวัตถุดิบมีประมาณนี้เนาะ
อ่า ประมาณเนี้ยครับเออ
แล้วเดี๋ยวเราไป
อ่าหลังจากที่
ลงกระทะกันเลยไหมครับ
เตรียมวัตถุดิบเองเรียบร้อยหมดเนาะต่อไปก็เป็นการดังไฟการดังไฟหันเมื่อคลิปที่แล้วในบัตโต้ผลเนี่ยคือใบคือบอด วันนี้จะไม่เห็นขอให้กำเอาทานไป อ่าไฟแช็กไป เอากระทะไป อ่าต่อไปน้ำ อ่าตั้งน้ำพร้อมแล้วต่อไปใส่นอ อ่าช่วงที่รอน้ำที่เราเอาปิดฝาไว้ก่อน อ้าว เดือดได้ตีละอ่าเดี๋ยวเขาจะมาใส่น้ำพริกนะครับอ่าใส่น้ำพริก อ่าหลังจากที่ใส่พริกแล้วอันนี้ใบ ยานางเคี่ยว อ่าใส่ อ่าเพื่อจะล้างสารพิษของนอ นอนี่ส่วนมากโอ้คนเป็นเก้าแล้วกินแล้วหูจักปวดนะครับอันนี้ก็เป็น ตัดสารพิษเหมือนมันปวดกินได้สบายสบายเลยคนเป็นโรคเก้าโรคอย่างนี้นะ
หลังจากนี้รออีกนานไหมครับ
อ่าน้ำประมาณแหมสักสิบนาทีพุ่นก็นอดิบเนาะใกล้จะสุกละใกล้จะสุกละ เดี๋ยวใส่ผักนะครับ
อืม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแกงหน่อไม้ของเรา
อ่า
อันนี้ใส่อะไรต่อครับ
ผัก ผัก ที่จะใส่กับใบแค
ใบแคนะครับท่านผู้ชม
อ่าผักละเนาะ สีใส่เลยครับ อ่านี่ใบแค นะครับ เอาต่อไปผักละ
อืมผักชะอมครับ
อ่าผักละ
นี่
ผักละครับนี่
นี่เด็ดจากหลังบ้านเราเลยนะครับ
ครับ มีผักละก่อมเพิงแกงนอดิบเนาะนอลวง วันนี้แกงลวงครับบะมีปลาจี อ่าบะมีบะมีจีนบะมีป่าเนาะ แต่ห้ามี
เราตำใส่ในน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับปลาร้า
<laughs> เดี๋ยว อ่าในน้ำพริกเรียบร้อยละ เดี๋ยวเขาจะใส่ไอ้ น้ำปูนะครับบางคนก็บ่มักบางคนก็มัก คนมักน้ำปูก็ใส่น้ำปูนะครับ น้ำปูเตียวให้น้อย อันนี้น้ำปูนะครับ อ่าใส่ตามมักคนมักก็ใส่นักคนบ่มักแต่ก็ ใส่น้อยบางคนก็บ่ใส่เลยนะครับ อันนี้เพื่อรสชาติแล้วก็ ความ อย่างมันมันหอม น้ำปูก็แป้มย่างนะอ่าบางคนก็บ่กินนะครับ อ่าเริ่มได้เริ่มใกล้สุกแล้วครับ นี่ สีสันจะออกมาแกงนอดิบนอลวงครับมานี่ หอมผักแขผักลามาละเว้ย อ้าวแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ว้าวสีสันน่าทานมากครับท่านผู้ชมดูครับ
อ้าวแกง แกงนอดิบแกงนอลวงครับ
อือหื
อ่าเดี๋ยวเขาไปกินด้วยกันเนาะ
อ นี่มีกลิ่นน้ำปูด้วยนะครับ
อ่าน้ำปูน้ำดำนี่ก็น้ำปู
ปลาร้าด้วยนะครับโอ้โหน้ำพริกหอมได้ใจจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับตามคำขอครับ เอฟ ซี ขอมาครับแกงหน่อไม้ดิบครับ
<laughs> เออ อันนี้แกงลวงแกงลวง
วันนี้เราพอดีเลยนะครับ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้ กินท่ามกลางสายฝนนะครับ
มาครับท่านผู้ชม
ไปครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปกินกันครับ
ครับมาท่านผู้ชม
ไป
<laughs> วันนี้มินิมอนครับอ่าวันนี้ก็จะมากินนั้นข้าวแหลงกับปู่จานนรัตน์ แกงนอลวงแกงนอดิบนะครับ
น่าทานมากครับท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินด้วยกันเนอะเดี๋ยวเขาเผาหัวให้น้อยก่อนธรรมดานี่นะ เด็ด อ่ามาครับท่านผู้ชมครับมากินข้าวแลงด้วยกันครับวันนี้แกงนอลวงแกงนอดิบ นะครับไม่ต้องกลัวเจ็บกลัวปวดเนอะนี่นะอันนี้เรียบร้อย
พอเราใส่ใบผักย่านางเรียบร้อย
อืม เหมาะครับ มักน้ำปูซับน้ำปูใส่น้อยเหมาะ เอาเนื้อน้อยไปหน่อยครับ <laughs> ก็เพื่อเป็นท่านผู้ชมปอมักเนาะ อันนี้เหมาะครับแกงแกงนอ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
มันนอนี่มันกรอบครับ แล้วก็เข้ากับรสชาติ ของนั้น พริกเกลือหอมนี่นะห้า แล้วก็ น้ำปู ได้ตีขนาดอันนี้
อืม
นะครับ
พ่อมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆที่ติดตามชมกินข้าวแลงกับปู่จ๋าหนานรัตน์นะครับเท่าที่ผ่านมาแฟนๆก็แนะนำมาหลายรายการหลายเมนูนะครับก็ทยอยจัดให้เนาะก็ช่วยติดตามกันแล้วกันนะครับ
นี่ก็ต้องขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ด้วยครับที่แนะนำแกงหน่อไม้ดิบเข้ามานะครับ ก็ฝากติดตามกด
ครับ
ไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับ กินกันต่อครับพ่อ
ครับมา